ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่พรหมมาเขมจาโร พระเกจิอาจารย์แดนอีสาน ท่านมีครูบาอาจารย์เป็นฤาษีตาไฟ เป็นผู้มีวิชาอาคมศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมและสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้บูชามากมาย บูชาไว้เป็นเมตตามหานิยม เสริมดวง บารมี ดลบันดาลโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง บูชาด้วยความศรัทธา หลวงปู่พรหมมาเขมจาโร มีนามเดิมว่าแก้ว เป็นบุตรของพ่อแก้ว อ่อนจันทึก กับแม่สีดา อ่อนจันทึก เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2440 ที่บ้านกุศกร อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช 2452 อายุได้ 11 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร อยู่กับหลวงปู่สำเร็จลุน เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สำเร็จลุน ศึกษาวิชาอาคมต่างๆอยู่ 6 พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช 2458 หลวงปู่สำเร็จลุนถึงแก่มรณภาพ หลังจากได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล เก็บอัฐิหลวงปู่สำเร็จลุนเรียบร้อยแล้ว ได้ออกเดินทางไปยังจังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช 2460 อุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่ที่พระบาโพสัน อำเภอท่าพระบาท บริคำชัย ประเทศลาว และได้สร้างวัดอยู่ที่นั่น ปีพุทธศักราช 2461 ไปสร้างวัดป่า สอนวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่บ้านหินบักเปง ร่วมสำนักเดียวกันกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์เสา พระอาจารย์วิโรจน์ ลันโนบล และพ่อแม่ศรีทัตท่าอุเทน หลังจากนั้นออกธุดงค์ไปประเทศลาว ไปธุดงค์ตามป่า ตามภูเขา และพำนักอยู่ที่ภูเขาควาย ได้ศึกษาศาสตร์และศิลป์กับปู่ฤาษีอาจารย์ใหญ่ที่นั่นเป็นเวลา 45 พรรษา จึงได้ออกวิเวกลุกขมูลเพียงลำพังไปจำพรรษาอยู่ที่ภูเห็ดละโงก ประเทศกัมพูชา ซึ่งบริเวณนั้นเรียกว่าสามเหลี่ยมนกแขก จำพรรษาที่นั่นประมาณ 9 พรรษา ก็ออกธุดงค์ไปตามเขตชายแดนประเทศไทย ลาว เข้าไปจนถึงประเทศพม่า ไปจำพรรษาอยู่ภูเขาพนมฉัตร บริเวณสามเหลี่ยมทองคำเป็นเวลา 3 พรรษา จากนั้นออกธุดงค์ไปทั่วประเทศไทย ลาว พม่า กัมพูชา และประเทศอินเดีย ปีพุทธศักราช 2518 ได้มาปักกลดชั่วคราว อยู่ที่วัดบุปผาวัน อำเภอโคกเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ได้สร้างเหรียญรุ่นแรก ชื่อเหรียญสำเร็จพรหมา ปีพุทธศักราช 2519 ได้เดินทางจากอำเภอโคกเจียม ไปตั้งสำนักสงฆ์อยู่ที่เวินเพาะปากห้วยไร่บ้านสำโรง ได้ออกโปรดสัตว์แผ่เมตตาให้แก่พวกลาวอพยพที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ปีพุทธศักราช 2526 เดินทางออกจากเวินเพาะปากห้วยไร่ ออกธุดงค์ไปปักกลดที่บ้านม่วง ช่วยสร้างโบสถ์ ปีพุทธศักราช 2529 เมื่อช่วยสร้างโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ออกวิเวกลุกขมูล ไปอยู่ที่วัดถ้ำแสงธรรมพรหมวาส บ้านแกงปาปก อำเภอปากชม จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช 2531 ออกเดินทางจากจังหวัดเลย มาจำพรรษาที่บ้านดงนา อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้สร้างวัดถ้ำสวนหินผานางคอย และบำเพ็ญธรรมอยู่ที่นั่น จนถึงแก่การมรณภาพ ด้วยบุญกุศลแห่งธรรมแผ่ไพศาลไปทั่ว มีพุทธศาสนิกชนให้ความเชื่อถือและศรัทธา จนมีศิษยานุศิษย์มากมาย เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ หลวงปู่พรหมาเขมจาโร เดินธุดงควัตรมาอยู่ที่ถ้ำสวนหินภูกระเจียว บ้านดงนา อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อต้นปีพุทธศักราช 2531 หลวงปู่บอกว่าเป็นคืนเดือนหงาย คืนพระจันทร์เต็มดวง คืนวันนั้นสัตว์ป่านานาชนิดวิ่งออกขวักไขว่ประการหนึ่งว่า เจ้าที่ต้อนรับหรือขับไส เพราะชาวบ้านบอกว่า เจ้าที่ของเขาลูกนี้แรงมาก ไม่มีพระธุดงค์รูปใดหรือใครมาอยู่ได้ แต่หลวงปู่บอกว่าเขาออกมาแสดงความชื่นชอบยินดี ท่านยังนั่งสมาธิพบว่าเจ้าที่อาราธนาให้พักที่เขาลูกนี้เถิด ท่านต้องการอะไรท่านจะได้ พวกเขาจะจัดมาถวาย จากนั้นหลวงปู่ก็ออกบิณฑบาตแผ่ส่วนกุศลให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง และได้นำความผาสุกมาสู่ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง มีความร่มเย็นเป็นสุขกว่าแต่ก่อน แม้แต่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ก็ทรงเสด็จเพื่อมานมัสการหลวงปู่พรหมมา มาแล้วถึง2 ครั้ง ในขณะนั้นหลวงปู่พรหมมามีสุขภาพแข็งแรง ปฏิบัติธรรมเป็นนิจ โปรดญาติโยมสม่ำเสมอ ช่วยดูแลชาวบ้านดงนา และหมู่บ้านใกล้เคียง ขณะนั้นบนลานยอดเขาภูกระเจียว ได้ก่อสร้างโบสถ์กึ่งศาลาการประเรียน มูลค่ากว่า 40 ล้านบาท ซึ่งหลวงปู่พรหมมาเจริญพรว่าฟ้าประทานให้ และยังบอกด้วยว่า เรื่องประวัติส่วนตัว แม้จะมีคนมาจ่าย 500,000 ก็ไม่เปิดเผย หรือใครจะจ่ายสักล้าน ก็จะไม่บอกว่าตัวเองเก่ง หรือมีอภินิหารอะไร ใครอยากรู้ให้ไปดูเองที่ถ้ำสวนหินผานางคอยภูกระเจียว และเมื่อเวลา 22:11 น. 31 วินาทีของวันที่ 23 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2545 หลวงปู่พรหมมาได้มรณภาพอย่างสงบด้วยโรคหัวใจ สิริอายุรวม 105 ปี ณ วัดธาตุวราราม จังหวัดเลย ยังความเศร้าโศกเสียใจแก่พุทธศาสนิกชนและลูกศิษย์เป็นอันมาก วัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างมีด้วยกันหลายรุ่น ซึ่งแต่ละรุ่นล้วนมีประสบการณ์และสร้างอภินิหารให้แก่ผู้บูชาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระผงหรือพระรูปฤาษี เหรียญและเครื่องรางของขลังต่างๆ ซึ่งสายสำเร็จรุ่นวัตถุมงคลก็จะโดดเด่นในเรื่องเมตตา โชคลาภ ค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย และคงกระพันชาตรี เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าตำนานประวัติของหลวงปู่พรหมมาเขมจาโร พระอริยสงฆ์แห่งแดนอีสาน ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาบารมี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่